สวัสดีครับ มื้อนี้เราจะพาเฮ็ดลาบไก่พันธุ์ครับ มีไก่อยู่ชิ้นหนึ่ง ครับแล้วก็ เนื้อไก่ออกแล้วครับเนี่ย มาหั่น หั่นก่อนแล้วจึงไปฟัก คนกับไปฟักแล้วแต่มักครับตอนใหญ่ตอนน้อย ครับผมหลังจากที่เราหั่นแล้วประมาณนี้ เราก็จะ เอาไก่ไปลวนครับ นี่อาจจะมี มีตะไคร้ มีหากผักชี แล้วก็ข่านิดหน่อย พอน้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือนิดหน่อยครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ ไก่ลงไปลวนแล้วครับมัน ต้มไว้ นิดหน่อยประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีประมาณพอไก่สุก แล้วก็ เราก็เทน้ำออก ครับ ระหว่างที่เรารอไก่สุก ที่เรา ต้มไว้ เราก็มาหั่นผักรอครับเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายครับ มีข้าวคั่ว มีข้าวคั่วมีพริกมีเกลือ มีชูรส น้ำปลา แล้วก็มะนาวครับ นี่ข่าครับข่าอ่อน ข่าอ่อนใส่ไปจักหน่อย มันดับความคาวหั่น หั่นมุนๆหั่นละเอียด ครับ หลังจากที่ไก่เราสุกแล้วบัดนี้เรามาปรุงครับ ผักที่เรา ซอยไว้ ใส่ลงไป ใส่ลงไป น้ำครับ ชูรส แล้วแต่มัก ใส่หลายใส่หน่อยครับ พริก ขั่วครับ ปลา ใส่ลงไปในก็ต้องใส่หลายเพราะว่าเขาใส่เกลือไปแล้ว แล้วล่ะครับลาบไก่เฮา กินได้เลย อ่ะแล้วล่ะครับตักใส่จานเรียบร้อย ลาบไก่เฮาง่ายๆสูตรพ่ออันปัน ไม่ขอนกันเด้อครับบัดนี้ ลองเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่งครับ ง่ายๆแซ่บๆ